ถ้าเป็นสับปะรดนะ
อยากกินอีก
นี่ก็คือขนมปังไม่หมด คือขนมปังไม่หมด
ฉันก็ว่าฉันควรหยุด
ใช่จะควรหยุดกิน
ใต้เป็นแบบเป็นเค้ก
เธอพยายามหักห้ามใจ
เฮ้ยน่าเป็นรูปหัวใจ
ใจไม่อยู่
แค่มี
ใจ
เธอเครียด
เธอหงุดหงิด
ฉันหงุดหงิด
เธออยากกินมาก
มันจะจะเริ่มบ่นฉันแล้ว
ๆฉันบ่น
โยนขี้กันนี่
ฉันก็อยากกิน
เธอก็ไปกิน เราจะไม่กิน
เราจะไม่กินจ้ะเราจับมือกัน จับมือกัน เราจะไม่กินฉัน เราจะไม่กิน
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับเอม
ไม่กินและอิ่ม
ตันให้ชิมเร็ว
ทำไมอ่ะทำไมอะพี่
พี่เอานั้นมันเราจะไม่ได้หรอกถ้าเป็นวิปครีมอย่างเดียวก็ว่าไปยอม จนอยากจนชอบกินวิปครีม
ให้คำหนึ่ง
แต่เราต้องแข็งแรงดิวะ เราต้องแข็งแกร่ง
เหมือนเหมือนหมาเวลาหิวข้าว
ก็อาทิตย์หนึ่งให้รางวัลตัวเองทีหนึ่งไง
มันกินไปชิ้นหนึ่งรางวัลมันชิ้นหนึ่งแล้วแก อย่าให้น้องกิน
ได้รางวัล
เป็นห่วงมัน
ได้รางวัลจากที่วันนี้
ทำอะไร วันนี้แกทำอะไร
กินน้ำไปขวดนึง
เอามือแตะเท้า ซิดับเอามือแตะเท้า
ใช่
ไม่อย่าพูดหรอกมั้ย
เท้าขึ้นไปหาหัว
ล่ะ
วันนี้ขายล้างจาน
นี่ฉีกขาวันนี้ฉีก
เหมือนเดิมใช่เหรอ
ทุกคนฉีกขาได้หมดเลยผู้หญิง
ปูนไหมเหรอ
แต่ไม่ลง
คนเดียว
ใช่ลูกคนเดียว
อุ่นเวยอุ่นเวย
ยังอีก
เดี๋ยวไปเดินเดินไปจากประตูอ้าวไม่ล้างจาน
เมื่อมันหนูมาล้างจานค่ะ สบายเลย
เอโอ
อร่อย
เราทำได้
ถ้ามาถ้ามาก็แค่ล้างจานเอง
เอโอ
โอเคนะ
เอโอพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ไม่กินละ ใช่
เข้าใจแล้ว
ไม่
เมื่อคืนนี่เป็นลมเลย
นี่ นี่ตู้เย็นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กินไม่กินที่เช้าบอกว่าไม่กิน
ดูดิ
เวในตู้เย็น
มีมี
เมื่อคืนก็หิวนิดนึงแต่อีกมาถึงเที่ยงไม่ไหวแล้วเจ็บท้องร้อนแบบ อยากเหลือ
เผ็ดมาก
เจ็ด
อะไรอ่ะ
หนูอยากเหลือสักสามเก้า
อะไรอ่ะ
น้ำเปล่า เอาไปดิเอาไปดิ
อะไรอ่ะแม่ ไม่ไปหรอก
หกสิบแต่เป็นร้อย
เหลืองพูก็อร่อย
ไปแล้วจะอื้อหือ
นี่
การเดือนเดียว
เฮ้ยอย่าอย่าเอาไปเลยเนี่ย ชอบชอบอันนี้มากกว่า
จัดอยู่กรุงเทพเดือนอาทิตย์เดียวขึ้นสาม
เออสีชมพูเนี่ยอร่อย
โอ้ยแบบ
เหมือนอาหารปลาหยอดพวกปั๊บปั๊บปั๊บพี่ภูมิอย่างไวอ่ะ
แต่แม่
ชอบกินหัว
คือแบบเขาชอบกิน สตรอเบอรี่เยอะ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 
คนเราที่ชอบไม่เหมือนกันนะเราชอบสีชมพูไว้
คือละ
เลยขึ้นเป็นสิบโลก็ไม่ไหวแล้ว
มันเหมือน
คนละร้อยน้อง สามชิ้นเนี่ยน้อง
มุกควรจะพร้อมแต่เมื่อเช้าแล้วนะมุก
ไม่เช้าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ ไม่รู้แล้วเหมือนยังลบเลย
เอมเราเสียสละเองเดี๋ยวเรากินชิ้นเอมให้
อุ้ยพี่เมย์
เมย์ใจเย็นดิเมย์
เดี๋ยว
ใจเย็นนะดีแล้วอ่ะ
แม็กกินแม็กกินแม็กบอกตรงที่กินเพราะว่า
ทำไมครับผมไม่กินเยลลี่ครับ
เฮ้ยวันนี้ปูล่างเหรอกินเยอะๆดิเอาอีกเอาจานไหมหมด
ตรงนี้หมดก็คุณ
นี่อุ่นข้าวสวยทั้งหมด
นี่วันนี้ตาเรานะ
เฮ้ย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 ต้นไม้แล้วผมมา
เอาเลยเอาเลยเขาจะนะธรรมดาเขาจะกินยาด้วย
ข้าวเหนียวมะม่วง
เลย
มันคือแบบของหวานไอ้แบบมันคือสิ่งที่ฉันรักที่สุด
วันก่อนก่อนไม่กินเต็มที่
อลาม
ข้าวเหนียวมะม่วง
ความจริงเลยไหมเอาความจริงเลยไหม
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่เอาผมเชื่อ
แกฉันว่าแกหยุดคิดเรื่อง
เออก็ดีเชื่อก็ดี
บัวลอยไข่หวาน
โอ้ยน่ากิน
โอ้
อยากกินบัวลอย
โรตีฉันไม่ได้กินโรตีนะแล้ว
ซ้อมซ้อมเสร็จขึ้น
นอนหนังสือ
นี่ไม่ใช่ตอนแรกเราไม่น้ำโคตรนานนะ
โรตีกันแต่ไม่ได้
จริงเหรอ
ตั้งแต่ตอน
รู้เป็นวายแม็กผมรู้คุณไปทำอะไร
อะไร
พี่เอาจริง
ผมรู้คุณไปทำอะไรเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่มุกเห็นไหมมุกแม็กลงไปเอาหนังสือขึ้นมา
ผมรู้คุณทำอะไรโอ้
ก็เดินออกมาจากห้องใช่ไหมมุกเห็นไหมเดินออกมาจากห้องป่ะ
ไม่
เดินแล้วก็วนมาเอาหนังสือขึ้นเลย
เดินห้องน้
มาเอาหนังสือแล้วขึ้นไปนวดต่อ
ำนั่งนั่งนวดอยู่
ไม่มุกอะนั่งอยู่แล้ว
ซ้อมเพลงอยู่ไม่ออก
เออมุกก็ซ้อมอยู่แล้วแล้วแม็กอะแม็กมีประสงค์อยู่แล้วว่าจะออกมานวด
มีอะไรนะมีอะไรนะ
ไม่ไม่
จุดประสงค์อะ
เออจะออกมานั่งอ่านหนังสือ
จะออกนวดคืออะไร
ออกเอาหนังสือมานวดแล้วมุกก็อยู่พอดีมุกก็เลยเออพอดี
นวดไม่ตัวที่นวด
แต่ผู้หญิงมีขน
เดี๋ยวคุยให้จบก่อน
ก็แค่นั้นแล้วเนี่ยแล้วนั่งนวดอยู่ได้ยินพี่ทีมงานบอกว่าไปไล่น้องขึ้นไปนอนได้แล้วนะ
นี่
ก็เลยไม่รอให้ไล่
เห็นหลังไม่ไหวไม่ทักเราสักครั้ง
ไม่ใช่
ไม่พูดเลย
เอาคิดเดี๋ยวพี่
แล้วมันต้องวิ่งอ่ะ
ไม่รู้ไม่
เออเนี่ยกลัวคนอื่นเห็นหรือเปล่า
วิ่งต่อพี่ภูเข้าใจผิดเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังมันทุกอย่างมีเหตุผลเดี๋ยวทุกอย่าง
ไม่สนแล้ว
ทุกอย่างมีเหตุผล คือเอาจากตรงนี้
ขวบชิ้นที่ห้าแล้วมั้งคะ
ครับก็ต้องขึ้นฝั่งนี้แล้วขึ้นฝั่งนี้แล้ว
วิ่งทำไม
ก็เวลามีน้อย
แน่แน่แน่
ทุกอย่างมีน้อย
แล้วพอเราบอกฝันดีนะมุกมีบอกว่าเฮ้ยมีบอกไม่บอกฝันนงฝันดีเราเลย เป็นตลกกบเกลือน
แม็กจบแล้วจบแล้ว
ว่าไง ไม่โอเค
ใครผิด
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
ไม่ใช่คือแบบ
อ๋อ
เออใช่
อุ้ย
วันนี้ใครล้างจาน
หน้าเลย
วันนี้ใครล้างจาน
เดี๋ยวไม่ทอดเต็มหน้า
เลยเฮ้ยจบเลยนี่คืออะไร
จะไปกินยา
ก็คืออะไรมาทำเนี่ย
โอ้ยเละไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เละ
เกี่ยว
เละเป็นโจ๊ก
เกี่ยวเข้าดี
มุกเอากางเกงมาเกี่ยวอะไรมา
เมื่อกี้อะไรขาดเลย อ้วกเลยอ่ะ
ไม่ใช่
อีก
ไม่อันนี้ยังไม่ได้เช็ด ฉันจะง่วงนอนแล้วนะ
เดี๋ยวนี้นอนนอนอีกแล้วเหรอนอนตลอด
พี่เมย์คือเมื่อเช้ากำลังจะไปนอนอะวิ่งขึ้นไปเว้ยเจอพี่เมย์นอนอยู่บนเครื่องแล้วมีผ้าห่มด้วยประเด็น นอนหน้าผาก
มากอ่ะ
โหดนะ
จะสบายไปละจะสบายไปละ
ลงมาคุณขึ้นไปต่อ
เป็นการนอนที่โหดเลย
เอาจริง ๆ คือไม่มีใครโหดเท่า
ไม่คือโหดสุด
ไม่นอนเลยนะนอนในเตียงเลย
นี่นอนเตียงว่าจบ
คือเหมือนกลางคืนปกติอะ
ตอนแรกก็ปิดไฟเนาะนอนต้องอ้าวเปิดไฟเฉยโอ้อะไรวะ
เหมือนเวลานอนปกติอะ
รถรถที่แบบ
คนมันง่วงอ่ะแต่มันก็นอนได้เนี่ยเพราะไม่ได้
นอนได้ไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว
อุ้ยพี่เอ
โอเอ็ม
คือไม่ช่วยนะกระโดดฟังฟังพูดพูดแต่ฟังโทษโทษโทษ
อ้าว
โอ้
ดึงจากน้อง
โอ้โหโตยาโกะ
ฉัน
จะดีเหรอครับ
มันผิดหรือไงฉันรักใน
เอ็มเอ็มถอดตัวเอ็มจะเสียใจ
เย่เย่เย่
โอ้
มาแล้ว
ไปอีกแล้วอันนี้กินปุ๊บออกปั๊บเลย
มาละคิวไปไหนคิวคุยกันก่อน
คิวคิวเดี๋ยวเดี๋ยวคิวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรจะบอกคิว
คิว
อ๋องั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่งคุยกันก่อน
ตลก
มัวแต่ autopilot
คุณครูจะล้างเหรอครับอู้จะ
ไม่เอาอาหารเศษออก
เศษอาหาร
ปลาหลักกันเถอะดีนะผมเอาออก
อุ้ย
พี่เมย์
ผมเอาออกตลอด
จริงอ่ะ
แต่เอาทิชชู่ใส่รับผิดชอบด้วยครับฮัลโหล
เมื่อผมล้างแทนคนอื่นแล้วคุณยังว่าผมอีกเหรอ
อย่าไปว่าพี่เมย์เขา
ผมล้างแทนคนอื่นกี่รอบคุณยังว่าผมอีกเหรอ
เราจิ้นกันนะเราจิ้นกันใครจะ
พอกันทีแล้วผมพอทีแล้วสวัสดีครับ
พอทำไมอะ
ผมจะไปทำ
โถของใครเนี่ยพี่
ไม่ยังผม
จะไม่ทนใช่ไหม
ไม่ทนแล้ว
โอเค
ไปออกไปเลยเนี่ย
ไปเมย์ไป
เก็บกระเป๋าออกหน้าบ้านได้เลยพี่อ่าขอรถตู้ให้เมย์ด้วยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รักใครรักหมวยเหรอ
จะรีบไปไหน
เอาล้างกับเวไหมพี่อย่างหนักอ่ะ
เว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 
คิดถึงเวจัง
พิมพ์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 
พอแล้วมุกพอแล้ว
นี่มันที่รัก
เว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 
เวลาที่พูดไม่ได้น่ารักมาก
พี่เมย์
ไม่น้อยอ่ะน่ารัก
เดี๋ยวเขาได้เอาบ้างเขาได้เวรใครคิวคิวน้ำ
เวลาที่เดินผ่านมา
น้ำครับ น้ำลูกมาไปตัดเค้กมา น้ำให้ละเช็ดไปเช็ดเช็ดให้แห้งหน่อย
ไม้จิ้มฟันอยู่ตรงไหน
ใครอ่ะใครกินอ่ะ ใครกินอ่ะ
เนี้ย
นี่แน่
สรุปว่าครูจะหาไม่แต่ครูไม่ทำอย่างนั้นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่คราวที่แล้วอ่ะเราเอาจานเขาไว้เลยใช่ปะ
ปรุงออกเหมือนกัน
บานอฟฟี่อ่ะ
ขัดฉาก พูดไม่เตี้ยงอ่ะ
ไม่สูง
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
เท่านี้แหละร้อยเท่าไหร่ไม่รู้
เกินเจ็ดห้าป่ะ
เกินเกิน เจ็ดเจ็ดไม่เกินอ่ะประมาณนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าประมาณนี้แหละไม่รู้ไม่ได้ช่างนานแล้ว
วัดป่ะ
เออนั่นแหละ
ช่างส่วนสูงจ้า
สมองไม่ค่อยมีด้วยช่วงนี้
หนาวอ่ะพี่ปูน
หาคนก่อนแล้วล่ะ
โอ้ย